อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการที่จะถอดตัวท่อรวม ไอ ดี นะออกมานะครับผม อ่ะ กำลังทำการถอดท่อรวม ไอ ดี ออกมานะฮะ ตัวที่เป็นพลาสติกนะของติดรถมามันเป็นพลาสติกมันไม่ค่อยทนนะฮะใช้ไปงานไปนานๆมันก็จะเกิดการรั่วซึมได้นั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวท่อรวม ไอ ดี นะฮะอ่ะตัวที่เราจะถอดมาเปลี่ยนกันนะฮะ ตอนที่มีปัญหาเรื่องรั่วซึมนะฮะแตกรั่วซึมนั่นเองนะฮะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง
เออมุมนี้เลย
อ่ะ นี่ไง ชัดเจนเลยเห็นไหมฮะคราบน้ำมันออกมาอย่างชัดเจนเลยนะฮะคือมันรั่วจากมุมนี้เลยนะฮะ เห็นไหมว่ามันอ้าออกจากกันคือสองชิ้นเนี่ยมันคนละชิ้นกันแล้วมันมาประกบกันตรงกลาง แล้วก็จะมีรอยต่อเห็นไหมรอยต่อที่เป็นรอยต่อตรงกลาง นะฮะ แบบนี้ใช้งานไปนานๆมันจะอ้าออกจากกัน